สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้แขกพาเพื่อนๆมาชม อันนี้เขาเรียกผักแว่นแก้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือผักแว่นแก้วหรือว่าผักแว่นฝรั่งนั่นเองนะคะ ทานได้นะคะทุกคนทานได้ ผักแว่นแก้วหรือผักแว่นฝรั่ง พวกนี้มันจะชอบขึ้นตามสวนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อ่อนๆด้วยนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ในสวนแขกนี่นะ เดินไปตรงไหนก็จะเจอนะคะทุกคน ผักแว่นแก้วหรือผักแว่นฝรั่งคุณประโยชน์มากมายนะคะ คุณประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าใครเห็นอยู่ในสวนหรือว่าตามถนนหนทางตามข้างทางเขามีขึ้นเยอะนะคะ อ่อนมากนะคะ ทุกคนอ่อนมาก ทุกคนก็อยากจะรู้ว่ามันมีรสชาติแบบไหนเอาไปทานยังไง เขามีรสชาติออกเปรี้ยวนะคะ ทุกคนออกเปรี้ยวแต่ไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก เอาไปทานได้เหมือนผักแว่นบ้านเราเลยนะคะ เอาไปทานทานกับป่นกับลาบกับอะไรแล้วแต่กับส้มตำกับอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนชอบที่อยากจะเอาไปทานกับอะไร ถ้าใครเห็นอยู่ตรงไหนบางคนไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนผักแว่นแล้วมันทานได้หรือเปล่ามันทานได้นะคะเก็บมาเลยค่ะคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับข้อมูลของผักแว่นแก้วหรือว่าผักแว่นฝรั่งเดี๋ยวแขกจะหาข้อมูลแล้วก็เอาลงไว้ให้ใต้คลิปนี่แขกก็เดินเหยียบสปาลาบไปหมดแล้วนะคะ จริงๆแล้วแขกมีเยอะนะคะที่สวนมีเยอะแต่ทีนี้เพื่อนๆก็รู้ว่าแขกเป็นคนไม่ชอบกินผักชอบปลูกชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ผักพวกนี้ไม่ต้องไปปลูกมันนะมันเป็นเหมือนวัชพืชน่ะขึ้นเต็มสวนไปหมดเลยนะคะเวลาคนงานเข้ามาขุดดินนะเขาต้องนะเขาต้องถากทิ้งหมดเลยเอาไปกลบเป็นปุ๋ยหมดเลยนะคะทุกคนถามว่ามันอร่อยไหมแขกเคยชิมดูมันอร่อยนะคะมันออกมันออกเปรี้ยวนะคะทุกคนเก็บมาทานได้เลยเก็บมาทานได้เลยนะคะสรรพคุณแล้วเดี๋ยวจะหามาวางไว้ใต้คำอธิบายให้นะคะทุกคนเนาะนี่แหละสิ่งที่เอามาแบ่งปันถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนาะชอบคลิปนี้นะถ้าเข้ามาชมแล้วเห็นไหมสวยนะสวยอ่อนมากนะคะทุกคนแขกดึงเขาขึ้นมาเสียงเขากรอบมากค่ะเขาอ่อนน่ะมันน่าทานนะคะทุกคนน่าทานพี่น้องคนไทยที่อยู่ทางต่างประเทศนะถ้าเจอนะไม่ต้องกลัวนะคะอันนี้เขาเรียกว่าผักแว่นแก้วหรือผักแว่นฝรั่งนะคะทุกคนจ๋าเก็บมาทานได้เลยค่ะคุณประโยชน์เพียบนะคะเนาะโอเคก็ขอฝากช่อง เกษตรต่างแดน by ken ไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยสำหรับใครที่เข้ามาชมเกษตรต่างแดน by ken แล้วนะคะ เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้อีกหนึ่ง channel นะคะ แขกยังมีอีกหนึ่ง channel นั่นก็คือช่องเคนไลฟ์สไตล์นั่นเองนะคะนะคะ เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้อีกหนึ่งช่องทางในช่องเคนไลฟ์สไตล์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งรัวๆไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปต่อจากนี้ไปแขกจะเอามาแชร์อีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือหญ้าฟันสิงโตนั่นเอง กดติดตามไว้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ